ใครที่หาผ้าสีพาสเทลนะคะ สั่งได้เลยนะ สวยมากๆเลยนะคะตัดตัวนี้จะเป็นสีส้มนูดนะนูดออกนูดน้ำตาล สวยมากๆนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่าผ้าตัวนี้กว้าง 2 เมตรนะคะ แล้วเนื้อดีมากๆเลยนะคะ เริ่มสีแรกเลยดีกว่านะคะ ตัวพื้นจะเป็นชมพูนูดนะคะ แล้วก็ตรงดอกจะเป็นชมพูอมม่วงนะคะ ราคาแค่ 200 บาทเท่านั้นนะคะ กว้าง 2 เมตรนะ เดี๋ยวเปรี้ยวให้ดูนะ ของเปรี้ยวจะใช้ดอกมาแต่งด้านหน้า แล้วก็ตรงตัวผ้าจะไว้ด้านหลังนะคะเปรี้ยวจะตัดแบบนี้นะ ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนจะตัดแบบไหนนะ ตรงนี้ก้นมันนะคะเปรี้ยวจะมาไว้ด้านหน้านะ ตรงนี้จะเป็นด้านตัวผ้าแล้วก็เป็นลายเล็กๆ น่ารักมากค่ะ ผ้าตัวนี้สวยมากๆเลยนะคะ สีต่อไปนะคะ สีต่อไปเป็นสีเทานะคะ เป็นสีเทาแล้วก็ดอกสีเขียวนะคะ เทาดอกเขียวนะ ต่อไปนะคะ เป็นสีเขียวอ่อนนะคะ แล้วก็ดอกสีเขียวเข้มสวยมากเป็นพาสเทลนะ สั่งได้เลยใครชอบสีที่ไม่ฉูดฉาดมาก สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นสีที่เพื่อใส่เลย เป็นออกส้มน้ำตาล ออกนูดน้ำตาลนะคะ สวยมาก ตรงนี้จะเป็นก้นผ้านะ กว้าง 2 เมตร ราคา 200 บาท ต่อไปเป็นสีเหลือง สีเหลืองสวยมากเลยค่ะ ใครหาสีเหลืองนะ ตัดเสื้อตัดผ้าถุงสั่งตัวนี้ได้เลย สวยมากค่ะ คือสีมันไม่ฉูดฉาดมาก แล้วก็สีมันนวลๆสวยมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นสีม่วง ม่วงตัวนี้จะอมเทานิดๆนะคะ สวยมากเลยนะคะ สีเทานะอมม่วงอมเทานะ ต่อไปนะคะเป็นพื้นออกแดงนะคะ แต่ว่าเป็นพาสเทลนะคะ แล้วก็ดอกจะเป็นสีแดง เป็นพาสเทลหมดเลย ผ้าสีพาสเทลนะคะ ราคา 200 บาท เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆดีกว่าสวยมากผ้าตัวนี้นะคะ สวยมากๆเลยดู เพื่อเอามาตัดหนึ่งผืนนะคะ เราสามารถตัดเสื้อได้หนึ่งถ้าใครตัดทั้งชุดหมายถึงว่าตัดเสื้อนะคะ กับตัดผ้าถุงนะใช้2ผืน ตัดเสื้อ1ผืน ตัดผ้าถุง1ผืน ให้ช่างวางลายให้น่ารักน่ารักก็โอเคนะคะ ตัวนี้จะตัดนะ ตัวนี้เป็นสีแดงนะ แล้วดูดอกนะคะ ดูดอกนะ สวยมากเลย แล้วอีกด้านตัวผ้าจะเป็นลายในตัวนะคะ สวยมากเลยนะคะ สนใจนะคะ อย่าลืมดู EP นะ EP ที่หัวมุมด้านซ้ายมือ แล้วก็อย่าลืมค่ะ กดถูกใจกดติดตามร้านไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดผ้าสวยๆจากทางร้าน ร้านเราลงผ้าใหม่ทุกวันเลย แล้วก็จะมีผ้าแปลกๆใหม่ๆเข้าตลอด กดถูกใจกดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ